บริษัทจักรวาลเสมือนกับสนามประลองยุทธขวานยักษ์ ถ้าเปิดศึกกันจริงใครจะเป็นฝ่ายชนะ วันนี้ไปเจอโพสต์น่าสนใจอันหนึ่ง พูดถึงว่าจักรพรรดิไฟไฟกัดกร่อน แห่งสนามยุทธขวานยักษ์ เกิดมีปากเสียงกับเจ้าจอมเก้ากระบี่แห่งบริษัทจักรวาลเสมือน เรื่องเกี่ยวกับดาวโลก เลยมีคนตั้งคำถามขึ้นมาว่า ถ้าทั้งสองฝ่ายเปิดศึกกันขึ้นมาจริงๆผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่น ถ้าอิงตามฉบับนิยายมหาศึกล้างพิภพ ต้องบอกเลยว่าสองขุมกำลังยักย้ายแห่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่มีทางเปิดศึกกันเองได้จริง แม้ในช่วงประชุม อาจมีบ้างที่ทะเลาะหรือโต้แย้งกัน เพราะต่างฝ่ายต่างต้องการปกป้องผลประโยชน์ของตนเอง แต่ไม่มีทางถึงขั้นยกมือทำร้าย โดยเฉพาะเมื่อศัตรูที่แท้จริงคือเผ่าพันธุ์ต่างดาว ยิ่งไปกว่านั้น ผู้นำของทั้งสองฝ่ายก็เป็นสหายรักกันมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็น เจ้านครกลาหนเจ้าของบริษัทจักรวาลเสมือน หรือ เทพเจ้าขวานยักษ์ผู้ก่อตั้งสนามประลองขวานยักษ์ ทั้งคู่ต่างมีวิสัยทัศน์กว้างไกล ไม่เคยใช้ตำแหน่งยอดขุนพลของมนุษยชาติเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ให้กลุ่มของตัวเอง แต่กลับอุทิศตนเพื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์โดยรวม ดังนั้นจะให้สององค์กรนี้เปิดศึกกันเพียงเพราะแย่งชิงดาวโลก เป็นไปไม่ได้เลยโดยสิ้นเชิง แน่นอนว่า ถ้าเราลองสมมุติว่าสองขุมกำลังยักษ์นี้เปิดศึกกันจริงๆ มันก็จะกลายเป็นศึกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว ก่อนอื่น ถ้าบริษัทจักรวาลเสมือนกับสนามยุทธขวานยักษ์เปิดศึกอย่างเต็มรูปแบบ บรรดาผู้แข็งแกร่งที่อยู่ต่ำกว่าระดับเจ้าแห่งจักรวาล ก็แทบไม่มีผลต่อผลแพ้ชนะเลย เพราะไม่ว่าจะเก่งแค่ไหน ก็เป็นได้แค่ลูกปืนเท่านั้นเอง ดังนั้น สงครามนี้จะตัดสินกันที่ เจ้าแห่งจักรวาลระดับสูงสุด เจ้าจักรวาลระดับสุดยอด และสุดท้ายคือเทพเจ้าจริงเพียงหนึ่งเดียว การแข่งขันรอบนี้ เราจะใช้กติกาแบบบอสกรือสามในสอง รอบแรกการประลองระหว่างเจ้าจักรวาลระดับสุดยอด ฝั่งบริษัทจักรวาลเสมือน มีผู้ลงแข่งเพียงคนเดียวคือเจ้าวังเทพกินดวง แม้ในนิยายจะบอกว่า เขาสามารถใช้ขุมพลังจากสมบัติล้ำค่า ทำให้มีพลังระดับใกล้เคียงกับเจ้าแห่งจักรวาลขั้นที่สอง และถึงแม้จะตายก็สามารถคืนชีพได้ แต่คนที่มีสิทธิ์คืนชีพให้เขา กลับเป็นเทพเจ้าขวานยักษ์แห่งสนามยุทธขวานยักษ์ แปลว่าถ้าทั้งสองฝ่ายทำศึกกันจริง เจ้าวังเทพกินดวงก็ไม่มีทางถูกชุบชีวิตได้อีกเลย เพราะฝั่งบริษัทจักรวาลเสมือนไม่มีใครกล้าระเบิดร่างตนเอง เพื่อแลกกับการชุบชีวิตเขาแน่นอน ในขณะที่ฝั่งสนามยุทธขวานยักษ์ ส่งผู้ท้าชิงคือเจ้าแห่งต้นไม้เทพเจ้า หนึ่งในสามมหาเจ้าแห่งจักรวาลระดับสูงสุดของเผ่ามนุษย์ ผู้มีความสามารถแยกร่าง ถึงจะถูกสังหารก็สามารถฟื้นคืนชีพได้ และยังมีเทพเจ้าขวานยักษ์คอยหนุนหลังโดยตรงอีกด้วย เพราะฉะนั้น เจ้าแห่งต้นไม้เทพเจ้าจะสามารถสู้แบบใส่เต็ม หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความตายแม้แต่น้อย ผลรอบแรกจึงเป็นของฝั่ง สนามยุทธขวานยักษ์ คว้าคะแนนแรกไปได้ก่อนอย่างสวยงาม รอบที่สองการประลองระดับเจ้าแห่งจักรวาล ฝั่งบริษัทจักรวาลเสมือน สามารถส่งผู้เข้าแข่งขันได้สี่คน ได้แก่ เจ้าแห่งความมืดระดับห้าขั้นสูงสุด เจ้าน้ำแข็งระดับสี่ขั้นสูงสุด เจ้ามังกรทยานระดับสี่ระดับสูง เจ้าเงาอัสดงระดับสาม ส่วนทางสนามยุทธขวานยักษ์ สามารถส่งได้ห้าคนแม้พลังจะไม่เทียบเท่าเจ้าแห่งความมืด แต่ได้เปรียบในด้านจำนวนคน จากต้นฉบับ เจ้าแห่งจักรวาลที่มีชื่อเสียงของฝั่งขวานยักษ์เช่น เจ้าแห่งความว่างเปล่าระดับสี่ระดับสูง เจ้าแห่งกระจกแห่งความว่างระดับสามขั้นสูงสุด และอื่นๆ แต่ในจักรวาลดั้งเดิม ความแตกต่างของพลังนั้นชัดเจน โดยเฉพาะเจ้าแห่งความมืด ที่มีพลังใกล้เคียงกับเจ้าแห่งความโกลาหลเลยทีเดียว แม้ฝั่งขวานยักษ์ย้ายจะมีร่างแยกทั้งห้าคน แต่ฝั่งจักรวาลเสมือนก็ไม่สถาน และมีโอกาสพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นฝ่ายกดดันได้ด้วยซ้ำ เพราะร่างแยกของตัวประกอบ ย่อมไม่อาจเทียบได้กับของเจ้าแห่งความโกลาหลหรือหลัวเฟิง ผลสรุปรอบที่สอง บริษัทจักรวาลเสมือนเป็นฝ่ายชนะ รอบตัดสินศึกของเทพเจ้าแท้จริง บริษัทจักรวาลเสมือน ส่งเจ้าแห่งความโกลาหลระดับห้าขั้นสูงสุด ส่วนสนามยุทธขวานยักษ์ ส่งเทพเจ้าขวานยักษ์ระดับแปดขั้นสูงสุด แต่ในจักรวาลดั้งเดิม พลังของเทพเจ้าขวานยักษ์ ถูกกดไว้เหลือแค่ระดับหก ขณะที่เจ้าแห่งความโกลาหล มีร่างแยกสามตนและยังได้รับความเมตตาจากต้นกำเนิดจักรวาล และที่สำคัญ กฎของต้นกำเนิดจักรวาลจะกดพลังของเทพแท้จริงอย่างรุนแรง แถมยังลงโทษหากเทพแท้จริงสังหารเจ้าแห่งจักรวาล ดังนั้นหากเจ้าแห่งความโกลาหลทุ่มพลังเต็มที่ ก็สามารถข่มเทพเจ้าขวานยักษ์ได้เลย ผลรอบชี้ขาด บริษัทจักรวาลเสมือนคว้าชัยแบบเฉียดฉิว นอกจากนี้ บริษัทจักรวาลเสมือน ยังควบคุมเครือข่ายจักรวาลเสมือนที่เหลือจากต้นกำเนิด มีสิทธิ์ควบคุมเศรษฐกิจและข่าวสารของเผ่าพันธุ์มนุษย์ทั้งหมด เพราะฉะนั้น จะไม่สู้รบก็ได้ แต่อย่าหวังว่าจะตัดการเชื่อมต่อเครือข่ายได้